สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการสุ่มตัวละครไปนะครับแล้วก็ได้เป็นทางด้านตัวนี้มานะ แล้วก็
If you ever want to trade tactics, I'm always ready.
ผมเนี่ย ได้ไปเล่นนอกรอบมาอีกนะครับก็แอบมาสุ่มไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็ได้ตัวละครอะไรใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เกือบได้ไอตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดู อยากได้ตัวนี้นะครับแต่ไม่ได้ตัวนี้แทน โอ้โห กว่าจะเก็บได้เนี่ยก็ค่อนข้างนานเลยนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจเติมนะถ้าเติมไปแล้วก็ไม่ได้เนี่ยก็เสียเงินอีก <laughs> ผมก็เลยไม่อยากจะเติมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลยนะครับว่าตัวละครมัน เป็นยังไง อันไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้ว น่าจะอันนี้แหละมั้ง จัดทีมด่วนเลยแล้วกันนี่ มันเปลี่ยนยังไงล่ะ มันเปลี่ยนยังไงวะ ผมเอาตัวไหนออกก่อนดี เอาตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปโอเค เอ้าไม่ได้อะ เอาตัวนี้อ๋อผมลืมกดบันทึก
Oh yeah, rock on!
<laughs> นี่ โอเค ตัวที่3โอ้โห ออกแนวล็อกๆหน่อยนะครับ เท่ๆ น่าจะใช้ดาบใหญ่เช่นกันครับโอเคเลยอย่างเงี้ย ผมมีดาบอยู่1อันนะ ที่ยังไม่ได้ใช้คืนนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้กับตัวนี้เลยนะครับ พูดถึงก็ใช้เลยแล้วกัน ไหนฟะ อาวุธนี่ เปลี่ยนเลยแล้วกัน อยู่ไหนอยู่ไหนโอเค นี่ เรียบร้อยครับ ไหนดูซิโอ้โหค่อนข้างเท่เลยทีเดียว อ๋อเป็นธาตุไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ quest ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับ
Hey, who's that skulking around?
เฮ้ยตรงนั้นน่ะ อะไร เป็นอะไรของลุงโอเค เดี๋ยวผมจะทำ quest ก่อนนะครับสักแป๊บหนึ่ง ผมลืมเลยนะว่า quest มันทำยังไง
Who's that skulking around?
ไปทางไหนแล้วเนี่ยผมลืมหมดแล้ว เดี๋ยวนี่ตรงนี้เหรอ โอเคผมต้องทำ quest สีม่วงๆเนี่ยให้หมดนะครับทุกคน แล้วก็จะมีของให้เราต่างๆมากมายเลยนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะของ ไปกัน เดี๋ยวตัวพวกนี้เนี่ยผมค่อยไปอัพนะครับ เดี๋ยวตัวเนี่ยค่อยไปอัพให้มันเป็น5ดาวเลยแล้วกันนะครับมันจะได้โหดๆ <laughs> โอเคคุยไป โอเคเสร็จแล้ว แล้วก็ไปไหนต่อ ไปข้างบนต่อนะครับ น่าจะที่เดิม จริงๆผมว่าวันนี้ผมจะไปสู้กับบอส แต่เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ <laughs> คือผมไม่ได้อัพตัวละครอะไรเลยนะ มันก็จะไม่โหดอะไรมากนะครับ เพราะว่าไปสู้อาจตายได้นะ ทั้งหมดกี่ลำวะ ผมไม่ได้ดู <laughs> 5 ไปแล้วกัน <laughs> โอเค สำเร็จด้วย ได้อันนี้มา10อัน กว่าจะเก็บได้แต่ละอันนี้ก็ค่อนข้างยากเลยนะครับ ไอ้ที่ดาวเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆเลย ผมก็ยังเสียใจอยู่นิดๆนะครับ ที่ไม่ได้ไอ้ตัวนี้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้ตัวนี้มา
Gotta rock and roll! So come on, let's get moving!
ทำไมผมได้แต่ตัวผู้หญิงวะ <laughs> ไม่ได้ตัวผู้ชายเลยอะ สงสัยเขาจะปรับอะไรบางอย่างแน่เลย เดี๋ยวไปแต่งทีหลังแล้วกันนะ พวกเสียงพวกอะไรเงี้ย มันอัพตัวละครยังไงวะ ผมลืมละ อันนี้ปะ อัพยังไงล่ะเนี่ย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ นี่ น่าจะอันนี้แหละ ใช้ทั้งหมดกี่อัน 7 อันครับ แม็ก 19 โอเค เอาไป เวล 20 แล้ว เลื่อนขั้นต้องใช้อะไรบ้าง หิน อันนี้สีแดง แล้วก็อันนี้ต้องไปหาตรงหน้าผานะครับ แล้วมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย หินอันนี้แลกได้ครับ ผมจะค่อยเอาไว้ที่หลังแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมต้องไป ตามหาของก่อนนะ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย หน้าผา หน้าผาของอะไรนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านลืมเลย น่าจะอยู่ตรงแถวๆตรงนี้แหละ เฮ้ย ผมรู้แล้วมันอยู่ตรง ไหน
If there's fire in your soul, you gotta rock and roll!
ผมเคยเจอไอ้ดอกไม้นั้นอยู่นะครับ แต่ มันอยู่ตรงไหนฟะ ไม่ใช่ครับ หรือว่าข้างบนนู้นวะท่านผู้ชม มันบอกหน้าผา แต่ดอกไม้นี้ก็หายากเหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะข้างบนนู้นแหละหรือเปล่านะครับ เนี่ยมันบอกหน้าผาแล้วก็มีชื่ออันนี้ น่าจะ นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน นี่แหละผมว่าอยู่ข้างบนตรงนี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมจะไปฝั่งนู้นเลยแล้วกัน หน้าผาเหรอ อยู่ตรงไหนวะท่านผู้ชม ชื่อมันชื่อเดียวกับตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าหน้าผาอยู่ตรงไหน ผมว่าน่าจะข้างบนนู้นแหละอะ
If there's fire in your soul, you gotta rock and roll. So come on, let's get moving.
โอเค เดี๋ยวผม ไปก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอวิ่งหาสักแป๊บหนึ่งนะครับ คือผมจะอัพตัวละครแต่ไม่รู้ว่า ดอกไม้มันอยู่ตรงไหน ผมขาดแค่ดอกไม้อย่างเดียวครับ ไอหินสีแดงนั้นผมสามารถหาได้จากการแลกนะครับ หน้าผาไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนแถวๆฝั่งนู้นหรือไม่ก็ฝั่งนี้นะครับ มันขึ้นชื่อว่าหน้าผา มันก็ต้องอยู่ตรงหน้าผาสิ เหมือนผมพลาดอะไรไป อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะครับ คือขึ้นมาเช็คดูเฉยๆนะ ขอให้มีแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมเห็นจุด teleport อยู่แถวนี้นี่ว่า ข้างบนนี้ปะ มันจะมีให้ผมไหมเนี่ย ถ้าไม่มีนี่ซวยเลยนะครับ นี่ไงจุด teleport ขึ้นไปเก็บก่อน โอเคไป เอาขึ้นไปทำไมเนี่ย ไม่มีว่ะท่านผู้ชม นี่ก็หน้าผาแล้วนะครับ อย่าบอกนะข้างบนนู้นอะ ผมขี้เกียจขึ้นไปปะ ไม่ขึ้นไปได้ปะ หรือว่าข้างบนนู้นวะท่านผู้ชมหน้าผา ผมว่าน่าใช่แน่เลย โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเช็คดูก่อนแล้วกันนะครับถ้าไม่มีก็ ไม่มีก็ไม่มี <laughs> เอ้ย ท่านผู้ชมครับผมขึ้นมาจนยอดแล้วผมก็ยังไม่เห็น ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนแล้วนะครับ หน้าผา ผมว่าตรงนู้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จะลองบินไปดูเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมเก็บมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ1อัน <laughs> ไปเก็บมายังไงก็ไม่รู้นะครับ ลืมเลย ไม่ได้เล่นนานด้วยนะผม <laughs> ก็หลายนานเลยแหละ <laughs> ไม่ได้เล่น ผมว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนี้แหละครับไม่ข้างล่างนี้ก็ข้างบนนี้แหละครับ ขอให้มีแล้วกัน หน้าผามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย น่าจะข้างล่างนี้แหละมั้งครับเฮ้ยเฮ้ย
Didn't make it to the chorus.
โอ้ตายแก <laughs> ไม่มีอาหารไม่มียาในการชุบเลยผม หมดแล้วนะครับไปสู้กับบอสมา <laughs> ไปฟาร์มของแล้วก็ตายหมดเลย ตายแล้วก็ชุบขึ้นมาแล้วก็ไม่มี อันนี้นะครับ ตัวเพิ่มเลือด ผมว่านะมันน่าจะอยู่ข้างบนนี้แน่เลย ขอให้มันมีแล้วกัน มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยผม หาไม่เจอว่ะท่านผู้ชม ผมว่าผมต้อง เล่นนอกรอบแล้วแหละ ถ้าไม่เล่นนอกรอบเนี่ยผมว่าใช้เวลานานในการหาเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ ลืมๆด้วยนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะ <laughs> ไอ้ดอกไม้นี้ผมก็เก็บมาได้แค่1อันเองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ผมไปเก็บจากตรงไหนวะเนี่ย หน้าผา แล้วหน้าผามันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
Whatever's going on over there looks pretty rock and roll to me.
<laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหานอกรอบเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เวลาหาในนี้อาจนานนะครับ อาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ได้นะ ผมก็ไม่ไหวแล้วครับ ผมต้องไปเล่นนอกรอบเอานะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าเนี่ย ผมจะไปสู้กับบอสให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน part หน้าครับ